ที่อาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก พระครูสุธีวุฒิคุณ เจ้าอาวาสวัดโพธิคุณ ในฐานะประธานทุนนิธิหลวงพ่อมหาวิบูลย์ พุทธญาโน พร้อมด้วยนายสุพันธ์ สุพัฒน์ เมืองมัจฉา ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตาก ได้มอบชุด พี พี อี ที่ใช้ป้องกันนะคะ การติดเชื้อของโควิด สิบเก้า เนี่ยจำนวน สามร้อยห้าสิบ ชุด รวมมูลค่าเป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ซึ่งมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลแม่สอด โดยมีนายแพทย์ธวัชชัย เศรษฐสุพนานะคะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอด และแพทย์หญิงณัฐการชื่นชม เป็นแพทย์อายุรกรรมและโรคติดเชื้อโรงพยาบาลแม่สอด เป็นผู้รับมอบ ทั้งนี้นะคะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ประเทศไทยก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วประเทศเลย รวมถึงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากด้วย โดยทางวัดโพธิคุณนะคะ และทุนนิธิหลวงพ่อมหาวิบูลย์ พุทธญาโน ก็ได้ทราบถึงความจำเป็น และก็เร่งด่วนนะคะ ในการต้องในความต้องการการใช้ชุด พี พี อี อย่างนี้นะ นำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลแม่สอด เพื่อที่จะให้บุคลากรทางการแพทย์ พยาบาลและด่านหน้า สามารถทำงานได้อย่างปลอดภัยค่ะก็เป็นการส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็เป็นการช่วยบุคลากรทางการแพทย์เพื่อที่จะให้เซฟป้องกันการติดเชื้อนะคะ เพราะท่านเป็นคนสำคัญจริงๆ ที่จะช่วยเป็นด่านหน้าป้องกันการแพร่ระบาด แล้วก็รักษาคนไข้ด้วยค่ะ ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะ กับท่านเจ้าอาวาสวัดโพธิคุณ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากด้วยค่ะ สาธุค่ะ